ยินดีต้อนรับสู่ช่อง UK Auto Garage Review แหล่งรวมรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราขอนำเสนอรีวิวพิเศษเกี่ยวกับรถถังเบา Scorpion รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นหนึ่งในยานเกราะเคลื่อนที่เร็วรุ่นล่าสุดที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ รถถัง Scorpion ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบโดยยึดแนวคิดเรื่องความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาและเหมาะสมสำหรับภารกิจสนับสนุนทั้งในสนามรบปกติและในภารกิจพิเศษ รถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลสมรรถนะสูง ให้ความเร็วและความสามารถในการเคลื่อนที่บนภูมิประเทศขรุขระ รวมถึงความรวดเร็วในการเปลี่ยนตำแหน่งเมื่ออยู่ในสถานการณ์การรบ ด้วยน้ำหนักที่น้อยกว่า สามสิบ ตันทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถลำเลียงทางอากาศได้ โดยใช้เครื่องบินลำเลียงทางทหารอย่าง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ได้อย่างสะดวกแม้จะเป็นรถถังเบาแต่ก็มีระบบเกราะป้องกันที่โดดเด่น ด้วยเกราะผสมและแผงเกราะปฏิกิริยาเสริมที่สามารถป้องกันอาวุธเบา อาวุธต่อต้านรถถังแบบ อาร์ พี จี และการโจมตีอื่นๆ ได้อีกทั้งยังมีระบบยิงระเบิดควันอัตโนมัติและระบบป้องกันแบบ Active เพื่อตอบโต้การโจมตีจากศัตรู อาวุธหลักของ Scorpion คือปืนใหญ่แบบไรเฟิลขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบลดแรงถอยหลังที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท เช่นเจาะเกราะฮีทและกระสุนระเบิดอากาศนอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และอุปกรณ์อาวุธควบคุมระยะไกลที่ติดตั้งบนหลังคาซึ่งสามารถเลือกติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ระบบควบคุมการยิงขั้นสูงประกอบด้วยกล้องตรวจจับความร้อน ระบบวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนที่ช่วยให้ยิงเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ รถถังรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบเครือข่ายสนามรบดิจิทัลที่สามารถแบ่งปันข้อมูลแบบเรียลไทม์ ควบคุมโดรนและใช้เซ็นเซอร์รอบทิศทางเพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ให้กับลูกเรือ ซึ่งประกอบด้วยผู้บังคับบัญชาพลยิงและคนขับทั้ง สาม คนจะได้ใช้งานระบบควบคุมแบบสัมผัสที่ออกแบบมาให้ใช้งานสะดวก ลดความเหนื่อยล้าและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ด้วยความสามารถทางด้านการรบความเร็วและระบบป้องกันรถถัง Scorpion รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับกองทัพที่ต้องการเสริมศักยภาพด้านกำลังรบแบบเคลื่อนที่เร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่ที่โครงสร้างพื้นฐานไม่เอื้อต่อการใช้รถถังหนัก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารและต้องการรับชมเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง UK Auto Garage Review เพื่อรับชมรีวิวเจาะลึกอัปเดตด้านกลาโหมและภาพพิเศษของยานพาหนะทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วโลก